จริงๆผมกับอาจารย์สุวิทย์เนี่ยคือรู้จักกันมา หลายปีละ ก็ทำกิจกรรมทางศิลปะร่วมกันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะไปศรีลังกาเนี่ยเราไปเวียดนามไปเลยด้วยกันอยู่คือเรามีทำโปรเจกต์อยู่ งานเกี่ยวกับเวียดนามเนี่ยมาระยะหนึ่งละ แต่พอจบจากตรงนั้นไปเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่ศรีลังกาพร้อมกับคณาจารย์ทางเพาะช่างแล้วก็ศิลปินจิตรกรไทยอะไรพวกนี้ครับพอดีผมกับทางอาจารย์สุวิทย์ก็ได้ ถูกรับเชิญให้เดินทางไปร่วมกันเราก็เลยคุยโปรเจกต์กันไประหว่างการเดินทางด้วยว่า เรามาทำโปรเจกต์ชุดศรีลังกากันอีกดีไหมอะไรเงี้ยเราทำเหมือนตอนที่ไปเวียดนามกันเงี้ยก็เก็บเรื่องราวบันทึกการเดินทางอะไรต่างๆความประทับใจอะไรพวกเนี้ยมา คุยกันแล้ว ก็ดีเหมือนกันก็สรุปว่าโอเคนั้นเราไปเนี่ยก็คือหาข้อมูลทำงานด้วยไปสเก็ตไปเขียนงานไปเก็บถ่ายภาพถ่ายอะไรพวกนี้กลับมาเพื่อที่จะสร้างงานชุดนี้สักชุดหนึ่ง พอกลับมาเนี่ยจะมี การแสดงงาน ร่วมกันกับทางกลุ่มคณาจารย์ทางเพาะช่างกับศิลปินทางนู้นอันนั้นก็จะเป็นรวมศิลปินประมาณ 30-40 ท่านอยู่ด้วยกัน แล้วคราวนี้โปรเจกต์นี้ก็เลยแยกออกมาเป็นพิเศษเพราะว่าผมกับอาจารย์สุวิทย์เนี่ยจะชอบเขียนสีน้ำแล้วก็จะบันทึกเรื่องราวอะไรต่างๆที่คุยกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกนี่เราว่าจะ แยกตรงนี้ออกมาทำเป็น exhibition แบบ พิเศษซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวของเราที่เราไปเจอมาก็เลย เกิดเป็น แตกตัวออกมาเป็นนิทรรศการชุดนี้
มุมมองในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองที่ง่ายๆ ที่ได้ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะที่ได้ หาได้ชมกันนะครับ การได้ไปท่องเที่ยวดูศิลปกรรมพื้นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ก็ได้มุมมองหลากหลาย ผมไปครั้งแรกที่ประเทศนี้มีความรู้สึกว่า เพื่อนชาวศรีลังกาเป็น ดูเป็นมิตรนะฮะดูแล้วเป็น ดูลักษณะชื่นชมในความมีน้ำใจของคนพื้นที่นะครับ เป็นเมืองที่เรียบง่าย พูดง่ายว่าเป็นเมืองพุทธเหมือนกับว่าขับรถไปแล้วก็จะมีจิตใจที่แบบไม่รีบร้อนไม่ สบายสบายอะไรเงี้ยครับเป็นปกติ สังเกตง่ายๆว่ารูปภาพที่ผมถ่ายทอดออกมา ก็จะเป็นอารมณ์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของ เพื่อนพี่น้องนะครับ เป็นหน้าตาโครงสร้างของคนพื้นที่หน้าตาจะเป็น แบบนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเขียนนะครับ เป็นภาพเขียนที่ดูแล้วมีอารมณ์สดใสชื่นมื่นอะไรทำนองเนี้ยครับ
ตอนแรกนี่ไปด้วยความที่ว่า ยังไม่รู้จัก ประเทศศรีลังกาเท่าที่ควรเหมือนกับที่หลายๆคนที่เขารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ก็เดินทางด้วยคำถามเหมือนกันว่า เราจะไปเจออะไรบ้าง ที่นั่นจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็เป็นการไปที่นั่นครั้งแรกมันทำให้ พอคิดมันก็ตื่นเต้นขึ้นมานะว่า ว่าเรา จะเจออะไรบ้างแต่รู้ตัวอยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงแต่ว่าพอไปเห็นแล้วมันรู้สึกแบบ โอ้ที่นี่แบบ อารยธรรมเขายิ่งใหญ่มากอ่ะคือไปเห็นความ เห็นแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่นั่นอะไรเงี้ย สถานที่หลายๆสถานที่แล้วก็ สิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติเนี่ย คือ รู้สึกตะการตามากที่ไปเห็นแล้ว ทึ่งอ่ะคือธรรมชาติเขาแบบสวยงามมากต้นไม้แบบต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอุดมสมบูรณ์มากแล้วดูแล้ว ดูเขาให้ความสนใจกับอนุรักษ์สิ่งพวกนี้ไว้มากพอสมควร
นิทรรศการในครั้งนี้นะฮะ เป็นนิทรรศการที่เราจัดมาพิเศษ ไม่เฉพาะเราสองคนกับผมกับดิเรกนะครับก็มีศิลปินที่ได้เราได้รับเชิญจากคณาจารย์ที่ร่วมเดินทางไปกับเราในครั้งนี้นะครับก็จะมีอาจารย์สมยศคำแสงนะครับ อาจารย์ภานุวัฒน์นะครับ จิตติวุฒิการนะครับอาจารย์วรพงษ์อุ่นเรืองอาจารย์วันลบ วังบอนแล้วก็อาจารย์บรรจบภูธิปินนะฮะ ผลงานก็จะได้มาร่วม แสดงในงานในครั้งนี้ด้วยเป็นศิลปินรับเชิญของเรานะครับ
สิ่งที่อยากจะฝากนะครับคือ ทั้งท่านจะมีหลายๆท่าน ที่กลับมาแล้วเคยคุยกันว่าบางคนเนี่ยไปมาก่อนผมละ ไปที่นู่นแล้วเคยมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงยังไงบ้างอะไรบ้างหรือบางท่านที่ยังไม่เคยไปอะไรเงี้ย ก็อยากฝากให้มา แวะมาเยี่ยมชม นิทรรศการครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการคือ บอกเล่าเรื่องราวในมุมมอง ของผมเองกับของอาจารย์สุวิทย์ ที่ไปประสบไปพบเจอมาเนี่ยเอามาเล่ามาถ่ายทอด ว่าเราไป เห็นอะไรมาบ้างไปเจออะไรมาบ้าง ซึ่งครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เราไปพบไปเห็นมาแต่จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องราวความประทับใจ มุมมอง ทัศนคติของเราที่มีต่อที่ที่เราไปหรือต่อโลกใบนี้เนี่ยเรามองเห็นยังไงบ้างอะไรบ้างก็ อยากชวนมาดูนะครับ คือทุกครั้งที่ทำงานเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจอยากให้คนดูนี้อิ่มเอมเต็มที่แล้วก็รับความรู้สึกหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราพยายามสร้างสรรค์มันขึ้นมาตรงเนี้ยคือ อยากให้มาเห็นอะ
มุมมองง่ายๆที่เราถ่ายทอดไป สู่สายตาของท่านเนี่ยที่ท่านจะได้เห็นในนิทรรศการครั้งนี้ก็จะเป็นมุมมอง เกี่ยวกับ สถาปัตยกรรมสังคมเป็นชีวิตความเป็นอยู่ หรือว่าที่เราได้ไปเห็น ตามสถานที่จริง อาคารบ้านเรือน เป็นห้องแถวตึกแถว นะครับชีวิตความเป็นอยู่ เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจนะครับบางท่านอาจจะ ไม่ได้เข้ามาชมด้วยตัวท่านเองนะฮะเราก็จะมีหลายๆสื่อที่เราได้เผยแพร่ไว้นะครับตาม สถานที่หรือว่าบนสื่อออนไลน์ด้วยนะครับก็จะมีทาง Facebook ของเรา ทั้งของสุวิทย์ใจป้อมแล้วก็ของดิเลกนะครับแล้วก็ ทางหอศิลป์ต้นตาลนะครับเข้าไปดูผลงานก่อนก็ได้แล้วก็มาดูของจริงอีกทีถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลานะครับเรามีผลงานของเราแสดงจนถึง สิ้นปีนี้นะครับ31 ธันวา หรือว่าเป็นผลงานส่งท้ายปีนะครับขอบคุณมากครับ